เมื่อพูดถึงจังหวัดขอนแก่นนะคะหนึ่งไฮไลท์เลยที่ทุกคนมักจะนึกถึงของที่นี่ก็คือการขุดค้นพบซากไดโนเสาร์ วันนี้เราก็เลยพาทุกคนค่ะ มาชมซากฟอสซิลกันที่อุทยานแห่งชาติภูเวียง
อุทยานแห่งชาติภูเวียง ตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดขอนแก่น 84 กิโลเมตร มีแนวเทือกเขาล้อมรอบเป็นวงสองชั้น เป็นแอ่งคล้ายปล่องภูเขาไฟ ซึ่งจากยอดเขาเราจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์เบื้องล่างที่สวยงามได้ และภายในอุทยานยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ อย่างน้ำตกตาดฟ้า ผาชมตะวัน และที่เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้ก็คือ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ หลุมขุดค้นไดโนเสาร์ ห้ามพลาดนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไป กันที่หลุมขุดค้น
ใช่ค่ะ หลุมขุดค้นที่เรากำลังจะพาทุกคนไปจะเป็นหลุมขุดค้นใหม่ ซึ่งระยะทางจากปากทางเข้าจะอยู่ที่ระยะทาง 250 เมตรค่ะ
โดยประมาณค่ะ
ใช่ เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ระยะทางโดยทั้งหมดของเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่จะไปดูซากฟอสซิลนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 หลุม แต่ที่หลุมที่ 1 กับหลุมที่ 2 เนี่ยระยะทางจะค่อนข้างไกลนิดนึง ต้องใช้ระยะเวลาเดินถึง 2 ชั่วโมง แต่เราจะพาทุกคนไปชมหลุมใหม่ที่อยู่ใกล้ๆนี้ก่อนเลยค่ะ
หลุมขุดค้นที่เจอใหม่ ตรงนี้จะมีชื่อลานนะทุกคน จะเป็นลานแร่ยูเรเนียมนะคะ เดี๋ยวผ่านตรงนี้เข้าไปอีกไม่ไกลก็จะถึงหลุมขุดค้น
ที่ 3 ค่ะ
เป็นหลุมขุดค้นใหม่
นี่ ใช่ ตรงนี้ นะคะ
โอ้ กิ้งกือยักษ์ น่าจะลงไปตรงนี้แหละทุกคน นั่นไง หลุมขุดค้นที่3อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ ไม่ไกล ทุกคนเดินเข้ามาได้
มีเป็นหลุมขุดค้นที่สร้างหลังคาไปเลยนะ
ใช่
และตรงหน้าเราละค่ะทุกคน หลุมขุดค้นซากฟอสซิลไดโนเสาร์หลุมที่ 3 ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะทุกคน
มาเลยค่ะ ไม่พูดทีนึง เขาก็ใช้ระยะเวลาเหมือนกันเนาะก็เลยต้องสร้างแบบที่ครอบเพื่อป้องกันไม่ให้ฟอสซิลแบบมีปัญหา
อืม
หลุมขุดค้นที่ 3 บริเวณห้วยประตูตีหมา ซึ่งได้ทำการสำรวจและขุดค้นโดยดร.วราวุฒิสุธีธร นักบรรพชีวินไดโนเสาร์คนแรกของไทย ที่พบว่ากระดูกในหลุมนี้มีความน่าสนใจ เพราะมีความแตกต่างไปจากกระดูกชิ้นอื่นๆ ที่ขุดพบก่อนหน้านี้ จึงนำไปสู่การขุดค้นเพื่อไขปริศนา ซึ่งอาจทำให้เราได้ค้นพบไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ ที่ไม่เคยค้นพบมาก่อนบนเทือกเขาภูเวียง
เนี่ยทำให้เราต้องพังกำแพงออกไป
โอ้เพราะชิ้นนี้ตาบอกเป็นซี่โครงตรงคอเขากระดูกคอเขายาว ก็เลยต้องขุดทะลุไปถึงตรงนู้นทุกคน
พอเราทุบกำแพงออกไปก็ไปเจอชิ้นใหญ่ด้านนอก
โอ้
กระดูกมะนาว เป็นกระดูกมะนาวครับผม เป็นส่วนล่าง
ตรงนี้เป็นกระดูกสันหลังเขาทุกคน
พวกนี้มันจะมี กระบวนการมันเนี่ยมันกลายเป็นหิน โดยที่ จะละลายเซลล์กระดูกออกไปแล้วก็เข้าไปแทนที่ แล้วมันก็คีปลักษณะของเซลล์
ที่เขาเจอที่นี่ครับ
แล้ว
จริงๆกาฬสินธุ์นี่เจอเยอะมากครับแต่ว่า
ดูเซลล์
วิจัยอยู่ขนาดนี้
growth rate
เมื่อก่อนเป็นน้ำใช่ไหมคะในสิ่งที่พี่บอก
เยี่ยมเลย เขาก็เจาะ กระดูกแล้วก็ตัดเป็น section ดู cross section ขึ้นมาแล้วเขาก็ไปหมักไปอะไรต่ออะไรอะไรดู ตัวเล็กสุดก็ได้อายุประมาณ
อันนี้เป็นสะโพกเชิงกรานใกล้อวัยวะใกล้ใกล้ก้นน้อง
ใช่ครับอันนี้เป็นสะโพกส่วนล่างเราเรียกว่าหัวหนาว
หัวหนาว
ตรงนั้นก็คอหมดยาวๆใช่
ตรงนั้นเป็นคอ
ก็จะเป็นส่วนซี่โครงใต้คอที่อยู่รองใต้คอครับคอเขาจะมีกระดูกทั้งหมด13ชิ้นครับก็จะมีซี่โครงใต้คอ2ชิ้นต่อกระดูกคอหนึ่งชิ้นครับผมก็จะเป็น26ชิ้น
อันนี้กระดูก
ที่เราเจอไม่นาน
ที่จริงข้างๆพี่เขาบอกว่าก็เจออีกตัว
มีครับมี ชิ้นหนึ่งด้านข้างผมครับผม
แต่อาจารย์บอกว่าจริงๆก็มีแทบจะทั่วภาค
เราก็ทำร่องน้ำตรงนี้ครับก็เลยไปเจอด้านข้างนู้นด้วย
เนี่ย
แต่อีสานเยอะ
เนี่ยพี่เขาทำร่องน้ำไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไปในหลุมนะ
เยอะมาก
และที่นี่นะคะ นอกจากจะมีหลุมขุดค้นไดโนเสาร์แล้ว เขาก็ยังจะมีลานกางเต็นท์และน้ำตกที่สวยไม่แพ้กัน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปยังจุดต่อไปกันนะคะ อยู่ห่างจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวประมาณ 20 กว่ากิโลค่ะ แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน น้ำตกตาดฟ้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมน้ำตกข้างในกันนะคะ โดยที่ระยะทางนะคะ เดินไปที่น้ำตกจะอยู่ที่ระยะทางแค่ 200 เมตรเท่านั้นเองทุกคน
ไม่ไกลทุกคน
ไม่ไกล
ครึ่งทางแล้วทุกคน เหลืออีก100 เมตรค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ของจริงหรือของปลอมอะ
เหลื ออีก100 เมตร
แล้วว่าของจริงของปลอม
ค่ะ
น่าจะจริง
ใครมันจะเอาเห็ดปลอมมาแต่ง เหลืออีก100 เมตรทุกคน
ไปค่ะทุกคน เจอกันที่น้ำตกนะคะ 50 เมตรสุดท้ายค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหมทุกคน
เสียงตกใกล้เข้ามาแล้ว
ยังไงต้องเป็นบันไดลงไป
มันจะมีครั้งไหนไหมที่ง่าย แต่ที่จริงเขาก็ทำทางมาให้ดีแล้วแหละ มีราวเหล็กให้จับนะทุกคน ไม่ต้องกลัว นั่นไงทุกคน น้ำตกอยู่ตรงข้างหน้าเราแล้วค่ะ
ทุกคน แค่เห็นจากตรงนี้ก็รู้แล้วว่าสวยอ่ะ น้ำมันเยอะมากและน้ำขาวมาเลย
อลังการมาก ไอ้น้ำแบบ ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมา
ใช่ฟุ้งมาถึงตรงนี้เลยอ่ะ
น้ำตกตาดฟ้า เป็นน้ำตกขนาดกลาง มีความสูงประมาณ 20 เมตร เกิดจากรอยแตกของชั้นหินที่เกิดจากการยกตัวของเปลือกโลกเมื่อหลายล้านปีก่อน มีต้นกำเนิดมาจากลำห้วยตาดฟ้า ปริมาณน้ำตกจะเยอะในช่วงฤดูฝน มองเห็นเป็นม่านน้ำสีขาวฟุ้งกระจายไปโดยรอบบริเวณน้ำตก ท่ามกลางต้นไม้น้อยใหญ่และผืนป่าอันร่มรื่น ซึ่งหากเพื่อนๆไม่ได้มาในช่วงหน้าน้ำ น้ำตกจะไหลลอดลงไปในชั้นหินทราย ซึ่งมักทำให้เรามองไม่เห็นน้ำที่ไหลไปตามลำห้วยเลยค่ะ
และนี่ก็คือจุดหมายสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วค่ะทุกคน ผาชมตะวัน
ผาชมตะวันภายในอุทยานแห่งชาติภูเวียง มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 687 เมตร เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น และยิ่งช่วงปลายฝนต้นหนาว บริเวณนี้จะสามารถพบเห็นหมอกหรือทะเลหมอกได้อย่างชัดเจน อากาศเย็นสบายกำลังดี และในวันที่ฟ้าโปร่งอากาศแจ่มใส เราจะสามารถมองเห็นวิวเขื่อนอุบลรัตน์ที่อยู่เบื้องล่างได้จากบริเวณนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีข้อสันนิษฐานว่าผาหินแห่งนี้มีอายุราว 140 ล้านปี ต่อจากยุคจูราสสิก ซึ่งเกิดจากการยกตัวของแผ่นเปลือกโลก และยังคงอยู่ให้เราได้ชื่นชมมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ผาชมตะวันขาวมาก 20 บาทบอกแม่
ซื้อของฝากแม่
ตัวเล็กไหม
เป็นของฝากของอุทยานแห่งชาติภูเวียง
ใช่
จะ
ว่าแล้วต้องมีไดโนเสาร์
เป็น ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
แม่ซื้อไปให้เด็กๆเล่น
แล้วครั้งหน้าเราจะไปเจอกันที่อุทยานไหน อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย